ครับมาเก็บผลผลิตข้าวโพดกันครับ ชั่วโมงข้าวโพดนี้ ก็จะมี พายุเข้าตอนโน้นนะครับตอนช่วงสงกรานต์ การผสมเกสรอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ชุดแรกๆมาเก็บชุดแรกกันครับ ที่มันออกสีน้ำตาลแล้ว นะครับ เก็บ ข้าวโพดกันครับ เก็บผลผลิตข้าวโพดกันครับ มีดแรก นะครับ มีดแรก ครับ ผลประกอบการ เก็บ ข้าวโพด เก็บข้าวโพด นี่ครับ ข้าวโพดหวาน พอดีช่วงการผสมเกสรมันจะผสมไม่ค่อย นะฮะผสมไม่หมดนะครับ มันก็เลยฟันหลอเลย นะครับแต่ว่าทรงรูปทรงสวย รูปทรงสวยครับนี่รูปทรงสวยมาก ถ้าผสมเกสร แบบเต็มพิกัดมันก็จะดีหน่อยนะครับแต่ว่าเรา ซื้อ ซองหนึ่งนะครับซองถ้าตลาดท้องตลาดทั่วไป30 บาท เราก็มาปลูกก็ได้หลายต้นอยู่นะครับนี่เลย นี่เลย ได้ข้าวโพดหวาน ไว้กินครับนี่เลย ดู ข้าวโพดหวานไว้กิน นี่เลยครับ พันธุ์นี้หวาน นี่การผสมเกสรไม่ค่อยดี คือเกสรตัวผู้ข้างบนน่ะ โดนลมพัดมันยังไม่ผสมเลยลมพัดทิ้งไปหมดเลยครับเราก็ไม่ได้ไปช่วยผสม แล้วก็จะมีบางครั้งที่เราเอาผสมละลายเกสรตัวผู้ฉีดใส่เข้าไปใน ตรงจุกมันนะฮะตรงจุกตรงหมอยมัน นะ แต่ว่าพอกลับมาจากสงกรานต์ก็ ลมพัดสปอร์ไปหมดเลยครับมันก็เลยโหวงเหวงโหวงเหวงอย่างนี้ฮะแต่ทรงสวยครับ รูปทรงสวย รูปทรงของพันธุ์นี้สวยมากเลย ทรงใหญ่ ถ้าเต็มนะโอ้ ก็หนักเหมือนกันนะครับทรงสวยครับได้ข้าวโพดหวานไว้ต้มกินครับ นี่ ข้าวโพดหวานไว้ต้มกิน ครับ เกษตรกรสมัครเล่นครับผม ปลูกไว้กินครับ ลอยข้าวโพดหวาน เดี๋ยวไปต้ม เดี๋ยวไปต้มครับ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานเดี๋ยวไปต้มกินครับ นี่เลย ทั้งกองเลย เดี๋ยวข้าวโพดหวานไปต้มกินครับ